สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะเบิง งัวอยู่ทางอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ หลายคนเห็นคอกเห็นงัวก็คือสิพ่อ จำได้นะครับ ว่า คอกนี้นะครับมองนี้นะครับเป็นงัวเป็นคอกของผู้ใดเนาะนะครับ ผมมา 2-3 รอบแล้วนะครับ <laughs> นี่คือคอกงัวของ ชัยยาซิ่งนะครับ ชัยเศรษฐี ยาซิ่งนะครับของน้องชัยนะครับอยู่ สว่างวีระวงศ์นะครับพอดีเมื่อวานนะครับน้องชัยทักหาบอกว่า มีลูก KF31 นะครับเพิ่งยานมนะครับแล้วก็ เพิ่งทำเขามานํนะครับเนื้อหนังดีนะครับ ราคานี่กับพอฟังนะครับ ราคาพอฟังกันเลยนะครับได้นัดน้องว่าเดี๋ยวให้อายไปทำคลิปเด้อนะครับราคา บ่แพงนะเป็นงวดที่งามเลยนะครับเป็นลูก KF31 เอ้า ขนยาอีกแล้วนะครับ
ครับผม
งัวขุนนี่ขนแต่ยาให้กินพี่น้องเบิ่งติล่ะ มาอยู่ได้10 กว่ามื้อนะครับ พิษหูพิษตาเลยเนื้อหนังมังสาไหม ซี่โครงเริ่มหายแล้วได้ปัจจุบันเนาะใช่เนาะ
ครับผม
นะครับเอาหวัดดีพี่น้องเข้าก่อนนะครับนี่ ชัยเศรษฐียาซิ่งนะครับเอาติดไม้พร้อม มาว่านทักหากันว่าอันได้ลูก KF31 มา เป็นของป้าบ่
ครับผม
โอ้เป็นของป้า ป้าเราเป็นอย่างก็ได้ขายต้องการใช้เงิน
เพื่อนก็ต้องการใช้เงินครับผม
<laughs> ต้องการใช้เงิน
ครับ
ก็เลยไปเอามาไว้คอกเรียบร้อยแล้ว
ครับผมครับ
ราคาบ่แพงพอฟังเนาะ
ครับหมื่นนิดๆครับผม
หมื่นนิดๆสมอยู่ดอกเพราะว่างัวงามหลายคนกำลังหางัวเลี้ยงนะครับ
ครับผม
หลายคนทักมากำลังหางัวเลี้ยงอยากได้งัวเด็กงบบ่หลายนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เบิ่งนะครับสมาชิกที่เอามาขุน เป็นงัวแม่เบิดเลยนะครับกำลังโอ้เพลิดเพลินนะครับ แนวคนยาหลายนะครับขุนก็ อาศัยยาสดเป็นหลักนะครับข้าวเดียวพิษหูพิษตาอีหลีพี่น้องเบิ่งซุ่มนี่ ชุดใหญ่นี่นะครับนี่ อีกประมาณเดือนนึงคือสบเห็นซี่โครงเลยเนาะใช่เนาะ
ครับผม
จากตอนเอามาที่ซี่โครงแบบ ชัดเจนทุกตัว
ครับ
ว่ามีแต่โค้งสละเอามาเนาะนี่ พามาเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง งัวกินยาขนแนวนี้นะครับ มีความสุขนะครับเลี้ยงงัว มียาให้กิน สดๆแนวนี้นะครับมีให้กินแบบไม่อึดไม่อยากนะครับ
ครับ
ไปมาตอนนี้พาไปเบิ่งแน่
ครับผม
ลูก KF31 โต เอามาเมื่อวานเป็นงัวของป้า
ครับ
เป็นงัวของป้าน้องชัยนะครับ เห็นถ่ายรูปส่งไปงามแห้งไหมพี่น้อง มาเบิงว่าจักเดือนนะใช่6 เดือน
ตัวนี้งัว6 เดือนกว่า
เพิ่นออกนมแล้วบ่
กะจับแยกออกแล้วครับแม่นครับ
จับแยกตอนเอามานี่หรือว่าแยกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
แยกก่อนหน้านี้ครับผม
โอ้แยกก่อนหน้านี่
ครับ
นี่เอาเข้าทางไหนเข้าทางพุ่นบ่
ครับท่านพี่ครับ
มาเบิ่งโอ้มีแปลงยาส่วนโตพร้อม VIP เลยตัวนี้
ครับ VIP
โอ้ มันเป็นธรรมดาตัวนี้นะครับนี่ โยงเชือกไว้พร้อมเอาเดี๋ยวลูกเดี๋ยวนี้นะครับโอ้ เขาว่า6 เดือนเท่าไหร่นะใช่
6 เดือนสิเข้า7 เดือนนี่ครับ
6สิเข้า7มันบ่
ครับผม
แม่ก็เป็นงัว พื้นบ้าน
บามันครับ
แม่มันบ่
ครับผมบามันลูกผสมนี่แหละครับผม
โอ้ลูกผสมพื้นบ้านเนี่ยเนาะ
ครับผม
แม่เป็นบามันลูกผสมพื้นบ้านพี่น้องนะครับแล้วก็เพิ่นผสม KF31 เขานี่กำลังเฮ็ด
ได้อาทิตย์หนึงครับ
เฮ็ดได้อาทิตย์หนึงแม่นบ่
ครับผม
นี่เขาเฮ็ด คันบ่งามนี่คันสายเลือดบ่ดีเขาเจ้าก็สิบ่เฮ็ดเขาตัว
ครับผม
นี่ อันนี้
ยับไปยับไป
เพิ่นเฮ็ดเขาให้พร้อมพี่น้องนะครับนี่ หนังดีนะใช่เนาะหนังดีแล้วก็สีได้นะครับลำโตดีเอาจะไปใส่แล้วลูก
แสงเอาไปข้างนอกไป
เอามานี่ จะไปใส่ละ ระวังระวัง <laughs> เพิ่งแยกแม่มาเมื่อวานนี่เลยบอกใช่แม่นบ่
ครับผม
โอ้เอามากกับส่งครับสูงประมาณเท่าไหร่นี่ใช่
ประมาณ118ครับผม
ประมาณ118ประมาณ120นี่แหละเนาะ
ครับผม
แข้งขาดี
แข้งขาดีครับ
หาง
หางเงาครับผม
หางยาว
ครับ ผมมีตำหนิแล้วครับ
แล้วก็ ลำตัวดีเนาะ
ครับผมเนื้อหนังดี
เบิ่งหนังนะมอง
ครับ
บางข้อนี่เบิ่งหนังนี่พี่น้องนี่ ย่นพับพับพับเลยคือว่าแนวนี้มันขยายได้ดีนะครับนี่ โคนหางใหญ่นะครับนี่ ก็คือ
ยื่น
ใช่เศรษฐียาสิงเอามานั่นก็คือเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่าป้าเพิ่นต้องการใช้เงินนะครับเพิ่นก็เลยไปเอามาไว้นะครับ ผมก็เรียกว่าเป็นตะเบิงตัวละ ราคาเท่าไหร่นะใช่
ตัวนี้เปิดไว้13,500ครับผม
13,500เนาะ
ครับผม
คือ ในเขตอุบลล่ะส่งพร้อมบ่นี่
ในเขตอุบลส่งให้ครับผม บ่เกิน50 โล
บ่เกิน50 โลเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิน50 โลก็
ขอค่าน้ำมัน
กันแน่
ครับผม
ช่วยค่าน้ำมันกันแน่สันตลานี่ ลูก KF31 แม่เป็น บามันบวกพื้นเมืองพี่น้องเป็น กันคันสินับมันก็ 75% เนาะ
แม่นครับ
แล้วมันก็เป็นตัวเมียเอาไปไล่ถ้าเป็นไล่ F อีหลีอ่ะ ลูกมันออกมานี่ก็จะเป็น F3 แต่ว่า
ลึงมันงามครับย้อน
ลึงงามแม่น
ลวงหอดขาหนาเลยครับ
โอ้ ลึงนี่บ่
ครับผม ลึงนี่แบบนี้สิงามเลยนะครับ
มันขยายได้ดีแม่นบ่
ครับผม
ก็คือคลีบใต้ท้องมันนั่นแหละ
แม่นครับ
คลีบใต้ท้องมันก็ฮอดขาหน้าเลย
ครับ
มันก็จะขยายคือมันใหญ่ได้อีกหลายแม่นบ่ใช่งวดแนวนี้
แม่นครับ
นี่ ราคาพอฟังเดี๋ยวเห็นหลายคนทักหาผมอยากได้งัวน้อยนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ ราคาบ่แพงเนี่ย ตัวนี้โอ้ยืนงามแห้งนี่ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเขามาให้แล้วนะครับ พี่น้องน้องชายบอกว่า 13,500 นะครับ ในอุบลบ่เกิน50โลส่งให้ฟรีนะครับนี่นะครับ หรือผู้ใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จังทักมาพูดคุยกับน้องชัยอีกทีนึงนะครับ
ครับผม
เบอร์โทร
095
095
225
225
2283
2283 เบิ่งที่อะไรพี่น้องโอ้ยแต่ว่าเขามันนี่โดนบ่มันจังสิหายแผลมันใช่ปกติเฮ็ดเขา
ประมาณบ่เกินประมาณ2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือน
ครับ2 เดือนหุ่มครับ
2 เดือนหุ่มเนาะ
ครับผม
นี่แผลก็บ่มีหยังแผลแห้งหมดแล้ว
ครับแห้งว่าแต่เฮาบ่ถึกน้ำนะครับบ่ได้รักษายากนะครับค่อยหุ่มเขาเอง
คือตอนนี้ก็เอาเข้านอนในคอกไว้ก่อนคันฝนตกฝนหยังมากก็จะฟ้าวเอาออกแม่นบ่
ครับผมครับ
ก็เลี้ยงในคอกไปก่อนเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้องัว6 เดือนนะครับงัว6 เดือนหย่านมแล้วลูก KF31 นะครับ แม่เป็นพื้นเมืองบรามันสูงประมาณ120นะครับ หนังดีหนังหนาสีได้นะครับ หางนี่โอ้ยยาวแห้งเนาะ
ครับผมหางยาวหางไงครับ
หางยาวหางใหญ่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโคนหางพี่น้อง ยังไปได้อีกหลายเลยพี่น้องนะครับ ของดีนะครับ ราคาชาวบ้านนะครับ พอดีใช้เศรษฐียาซิ่งมาว่านก็ซื้อไว้ช่วยป้านั่นแหละเนาะป้าเราต้องการใช้เงินนะครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดกำลังหางัวน้อยไปเลี้ยงนะครับนี่ ตัวนี้ 13,500 นะครับ ลูก KF วงงามงามลูกงามงามงามนี่งามดีสีได้นะครับนี่ พูดถึงความงามตามลักษณะงัวงามเนี่ย เป็นงัวบราหมันเนี่ย คืออยู่บ่ใช่
ก็ถือว่าใส่ได้ครับผม
ถือว่าใช้ได้เนาะ
ใส่ได้ครับผม
อยู่ในเกรดใช้ได้
ครับผู้มีงบหน่อยนะครับ
ผมมีงบน้อย
ครับ เพราะว่าอัตลักษณ์ชัดเจนครบเครื่องทุกอย่างนะครับ
แล้วก็สายเลือดดีเนาะ
แม่นครับถ้าสมัยก่อนถ้าเป็นราคาสมัยก่อนซ้ำนี่ก็อยู่20,000แล้วนะครับ
20,000 ขึ้น
แม่นครับ สมัยก่อนกับพากันซื้อกันอยู่
สมัยก่อนมาว่าแล้วเนาะ
แม่นครับ
ชาวบ้านอยากได้ไปเลี้ยงเนาะแล่นตามกันคันว่าหัวมีงัวนี่ห้วย
แม่น ครับ สมัยนี้ถ้าได้ลักษณะแบบนี้หาละฟ้าวซื้อครับพี่น้อง เอาไปติดคอกไว้บ่ผิดครับ
แล้วราคานี่ 13,000
13,500ครับผม ครับ
โอ้ ราคา 13,500 ได้พี่น้องนี่เบิ่งเอาเด้อผู้ใดเบิ่งหางัวงาม
จักหน่อยเขาแจกเงินคนละหมื่นนี่หาคนก็หาได้งัวหาโตแล้วครับพี่น้องฟ้าวซื้อ
สมัย <laughs> อีกหน่อยแม่นบ่
แม่นครับครัวหนึงมี10คนก็ได้100,000ซื้องัวมาจากหาโตบัดนี้ครับมาเลี้ยง
ซื้องัวมาเลี้ยงเนาะ
แม่นครับ
นี่ผู้ใดมีแปลงหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดอยากกำลังหางัวนะครับกำลังหางัวก็พามาเบิ่งนั่นล่ะพอดีเห็นน้องชัยทักหาเมื่อวานผมได้ลูก KF31 ของป้ามาเพิ่นฮอนเงินนะครับก็เลยเอามาไว้นะครับก็คือคันสายเลือดบ่ดีนี่เขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเด้เนาะใช่เนาะ
แม่นแม่นครับ เขาก็เบิ่งอนาคตเบิ่งลักษณะเนี่ยคือลึงเบิ่งลึงเบิ่งหนังเบิ่งโครงสร้างการโตนะครับตัวนี้ก็เป็นงัวหลังแตกดีอยู่ครับผม
งัวหลังแตกหมายความว่า
หมายความว่าหลังกว้าง
กว้างเนาะนี่มันกว้างนี่
ขวัญก็จับหน้าครับ
โอ้นี่ให้เบิ่งชัดๆแนวนี้ล่ะพี่น้อง
ให้ขวัญจับหน้า
ทั้งเทื่อพี่น้องอยู่ไกลบ่ได้มาเบิ่งเองนะ
ครับ
ก็ถ่ายให้เบิ่งกันชัดๆแนวนี้ล่ะนี่
ครับขวัญจับหน้าบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิ
ตาเพิ่นนั่นไอ้แมงวันตอมตาเลยมีน้ำตาจังหน่อย
แมงตอมก็เป็นธรรมดาล่ะแมงวีแมงวัน
แมงวันมันหลาย
โอ้กินหญ้าดีบ่ใช่
กินยาดีอยู่ครับผม
กินหญ้าดี ตอนนี้เฮาได้เสริมอาหารให้เขาบ่ได้เอามาได้มื้อนี้
กินหญ้า เสริมอาหารกับธรรมดาครับมื้อละถ้วยหน่อยครับ
โอ้ตอนนี้ให้กินหัวอาหาร
แม่น
เม็ดแม่นบ่มื้อละถ้วย
อาหารเม็ดครับผม
เอาพี่น้อง พามาเบิ่งของดีราคาชาวบ้านเด้องัวงามนะครับบ่ค่อยได้เห็นเด้งัวงามจังซี่นะครับคันผมไปเห็นนี่คันบ่งามอีหลีผมบ่ถ่ายลงเด้ไปสนามคือกันนะครับไปเขาเรียกว่าไอ้ตลาดนัดงัวควายนะครับคันบ่เห็นงามอีหลีนี่บ่ได้ถามเด้นะครับนี่แต่แนวเนี้มักน้ำอยู่นะครับนี่เครื่องดำเบิดเนาะใช่เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่นั่นงัว13,500นะครับ เอาทักหาน้องชัยเด้อผู้ใดอยากได้
ครับผม
0
95
95
225
225
2283ครับผม
2283เนาะ
ครับผม
ชัยเศรษฐียาซิ่ง
ครับผม
กับลูกงัว
นะครับจับหางชัดๆเลยครับโค่นหางงามแห้งครับ
โคนหางงามแห้งเนาะใหญ่งาม
จับตรงๆเลยครับผมเอาหางไงเนี่ยงัวเนี่ยมันให้ลูกงามครับ อนาคต
ให้ลูกงาม
ครับ
ขยายได้อีกหลาย
ครับผม
เบิ่งหนังข้อไม่ใช่ พับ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 เลย
ครับ ครับ
เอาเด้อพี่น้องเด้อจังหากทักหาน้องเอานะครับ13,500เป็นงัวป่าเพลินนะครับ อยู่บ้านข้างๆนี้ละ ราคาถือว่าน่าเลี้ยงเลยนะครับ ราคานี้นะครับ เป็นงัวงาม
เยียบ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 
เป็นงัวสายเลือดดีนะครับ เป็นงัวที่มีสีจัดผิวย่นขยายได้หลายนะครับ พอกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้เอางัวดีราคาถูกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ลูก KF31 นะครับ